บอสโซจะ
ไอ้เหี้ยแล้วเฮาเล่นมุมมุมแคบอีกเลยประเด็น
เอาสโมก
เฮ้ยมีมีรถมา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเอ้ามึงมาทันเกิดวะ
ก็แล้ว
อ๋อ
ข้างข้างซ้ายมี
โอ้กูก็ต้องไปกด
โอ้กูแตกโอ้โหใส่ขวาหน้าหลัง ข้างหน้าก็มีรถ ไปเลยเพื่อน
อย่าแทนกดติ๊ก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 
เฮ้ยเตะอย่าบ้างเตะ
ไปได้
เฮ้ยเขาหัวแม่
เฮ้ยสวย โอ้ยแม่ คงมีมีมี
เฮ้ยผมบีบ
เฮ้ยได้อยู่ได้
เหี้ย มีคนเสิร์ชว่ะ
ไม่ได้ยินนะบ่
ดื้อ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 
อืม หูกูดีแต่
สกิลสวัสดมันคือสกิลอย่างวะไปได้สิ
ไม่รู้
ตีได้สวัสด
เอ่อไอโตไม่แทน
โอ้
น่าจะบ่ได้วะ
โอ้ไฮตรู
เฮ้ย
มีอันนั้นอ่ะ
กูเด้บอกต้องบ่
ไอ้ปืนเฮียอะไรสักอย่างกูกูกู
ตกใจเบิด ถูกต้องเพื่อน
บอใส่ใส่ใส่ไอ้ ยู เอ็ม พี อ่ะ เอ็ม พี ไฟ อ่ะ
ปืนตัวตัวนี้มันคือ
เห็นเอ็ม พี ไฟบอกนะ
แฟนมาแย่งกูฟัง กูฟังเพื่อน
บอลเลนดึกซ่อง ปืนกูมันเล่นปืนกลเบ้าปืนดีนี่
ปืนกันเบาคือกัน ยู เอ็ม พี
มันเป็นปืนกลเบ้าอีกเลยบ่วะ เอ อาร์ มันเป็นปืนกลเบ้า เอ อาร์ มันเล่นตัวอัน จี สาม ดื่มน้ำเขียวกันแป๊บนึงเฮ้ย
ดื่มดื่มโมสิได้แล้ว
เฮ้ยเจอละ
ดื่มเนี่ยน้ำเจ้าหรือดื่มยาไอ้เหี้ยกด
น้ำ กับน้ำเขียวไง ยาเขียวเนี่ย เม็ดเม็ดยาเขียวอ่ะ
พี่ตะกร้าไปสิเลน
เพราะว่าหรือว่าเลกเก้
อืมเมื่อกี้
ไอเวน
เลเวลมันอยู่ปะ
โอเอ็มโฟเอ็มโฟอุ้ยปืนอย่างนี้
ไหนอย่าเบียดดิ
ก็ได้วะ
นี่ขอเข้าไปกันดิ
เอาของใครของมันวะ
มั้ง
ตัวไหน
เออ
เอ่อไอ้พวกยา
มันเป็นกองเลยสว่าของไปของมัน ไม่มีสก้าบอเลน เอาเอาต้อมที่ต้อมฟาร์มเลยวะ
เออที่บอกอะ อย่าว่าได้อันภารกิจ
ก็ปืนที่อาทิตย์
Survival bonus.
ไอ้กูเปลี่ยนตอนไหนวะ กว่าอยู่ทำไมปืนมันแปลกๆกูก็บ่ได้เบิ่ง
Personal supplies has arrived.
ต้องหา
กูขึ้นบันไดเร็วขึ้นปะวะ
กูต้องหา จี สาม ของกูว่ะปืน จี สาม เดี๋ยวรอรอกองกองเทพมาก่อน เฮ้ยกองเทพกูมาแล้วตัวเดี๋ยวไปหากองเทพกัน
ไปใส่
บ่บอกหรอก
คือมาไว
บ่บอกหรอก
เฮ้ยแทนไปด้วย
เฮ้ยเรา อันนี้กองเทพไทย
ของเทปกูตัวนี้ของเทปกู
ของกู
โอ้ไอ้เหี้ยกูลงแรงกลับไปอีก
อืมเสียใจเลยนะเต้
ว่าจังไดมันก็ได้ปืนของมันอยู่แล้วตัว จังไดมันมันขายปืนของมันอยู่เหรอเกมแม่ง เกินเกม บ่ต้องหามึงไปหาคาบของกับพ่อเกมนี้
Legendary เกมนี้ครับของอย่างเดียวเว้ย
เออ เติมยายาโกรกันเติมยาโกร อืมอืม เติมยา
เอ้ยมีคนยิงกันอยู่อะ
อืม อืม
ไปบวกแล้ว
ประเด็นคือปืนมันบ่ต้องใส่กิฟมีไผใส่กิฟอยู่บ่
กูใส่กูถิ่มละกูมีละกูมีละ
ว้าครบครันเลยตานี่มา
เฮ้ยไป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 
กูสืดเหรอกูสืดเหรอกูบอกเลยกูสืดเหรอ
And smoke with every day นะ
บอกเลย บอกเลยตียับยับ
สนามบินมีคนยิงกันอ่ะ
เอ๊ะ เปลี่ยนสโคปกัน อยู่ทางขวามียิง
ไอ้กูโดนกูโดนกูโดน
ทางขวาจากไหนวะ เว้ยเว้ย
บอกๆเนาะ
<laughs> โอ้นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
เฮ้ยมากเว้ย
บ่มีสไนวะเฮ้ย
ตายไปดิหำไอ้เหี้ยมีคนลาด
เฮ้ย อย่าว่าแท่นรถถึกลาด
คุณตองวะ
เหี้ยมีคนเจียมบักไหนมึงซื้อว่าอย่างไหนเมื่อกี้
อืมนี่อย่าคิดแค้นว่ะอย่าคิดแค้นว่ะ
กูยิงก่อนนะเมื่อกี้
อันขึ้นท้องท้องเหรอ
อืม กูยิงก่อนนะเมื่อกี้ทำไมกู ไม่ได้ยิงอ้อ กูไม่เป็นไรสโมกต่อ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนเสกรถไอ้เหี้ย มีคนเสกรถอ่ะอยู่หัน
เอาวะมัน airdrop เพื่อนเฮ้ยมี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 จริงมีจริงอยู่
รถมันเด้งว่ะเมื่อกี้ มีคนมีคน
มันเจ็บอยู่บักลาดกูเป็นบอเมื่อกี้มึงลาดกูเป็นบอเมื่อกี้กูเห็นขามึงเลยยิงขามาถึง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดน มึงว่ายิงกันใส่
เฮ้ยเหี้ยอยู่หน้ากู
เดี๋ยวกู
มึงเล่นควยอะไรกันเนี่ยมึง โอ้โหแล้วกูตกมาขึ้นแม่งละ
เฮ้ยล่มล่ม ล่มล่ม
ตอมโดนจากทางไหน
ซอยเนี้ย
โหตอมอยู่กลางเลย
โอ้ไม่เพื่อน
แต่ตอนมึงอย่าเพิ่งวางกูมันมันกดยังไง
เฮ้ยกูตกใจเตะ
โอ้ย
ฟาระเบิดไปแล้ว <laughs> เฮ้ยระเบิดแฟต
มันจะใส่เพื่อน
มันหลีอยู่ฝั่งนี้
อยู่ซ้าย
เอ้าอย่ายิงกู
อยู่หมองครั้งแรกอ่ะ เนี่ยอยู่หมองเนี่ย
อยู่ตรงหอคอย
อยู่หมองครั้งหาเลย
เขาปปั๊มยาแนวเดียววะ
เออตายไปดีตายแล้วตายแล้วความยากก็บ่หูกันแต่ว่าเฮ้ยไปทางขวาทางขวา
โอ้จบละ
เฮ้ยเหมือนมันชุบได้
เตะทางขวาทางขวาทางขวา
Survival bonus.
ไม่รู้ไม่รู้
กูโดนจากทางขวาเหมือนโดนจากทางขวาทางขวา ตอนมึง ใจเย็นเด้อเดี๋ยวกูไปชูมึงมันมันขึ้นหอคอยมันขึ้น
มันเหมือนมันเหมือนมันชุบได้อะ
มันขึ้นหอคอยมันขึ้นหอคอย
จบได้เหรอ
มันขึ้นหอคอยมันขึ้นหอคอย
มันมีสโมกกันเปล่าวะ
เฮ้ยใครยิงโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูยิงโดน
ใส่ขวามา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 
มีชุบ
หลังหลังหลัง
เตะขวาเตะ ทางซ้ายทางซ้าย
มาเด้
ซ้ายเอออยู่หลังเลย
อู้กูโดน
อยู่ใส่มากูในเถอะ
อยู่ทางซ้ายหันซ้ายเล่านั่นเออนั่น
อยู่อยู่อยู่หมองนี้ เล่านั่นเล่า
ตอนนี้วะ
เออกูอาร์บี
เออ
อ๋อเหรอ
กู อาร์ พี จี เลยมากูเนี่ยมากูเนี่ย
แต่พวกมีเกมนั่นแล้วอันนี้
มากูเนี่ยมากูเนี่ย กูจะ อาร์ พี จี เลยกูมากัน
มาสามมาสามมาสาม
โอ้ยมันยิงกูมันยิงกู
อาร์ พี จี ลงหัวไปเลยเว้น
นุกดิเด็กว่ะเฮ้ยเร่งเร่งไว้เร่งไว้
ตายไปดิเว้น อาร์ พี จี ลงหัว
จุบก้อน
ตำมึงตำมึงข้านมาเดี๋ยวบ่นี่
กูแตกแล้ว
มันใต้
ไว้ข้างหน้าไอ้เหี้ยโดน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้
โอ้โห
บ่มีสโมกกันเลยบ่วะ
บ่มี
ทั้ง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 
กูเป็นสโคปเลยเลยเพื่อน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโดนไข่โดนใส่โดนใส่เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น กูโดนจากหอคอย เข้ามากัน เฮ้ยหอคอยแตกเออ
First blood.
อ๋อไอ้เหี้ยมันต้องกดอันนี้เว้ย
เฮีย
มันต้องซื้อร้อยหนึ่งเพื่อให้หมูไปสุก
เฮียกำลังดึงกูอยู่
ไอ้ยังสี่ลาบ่
เอ้ยมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่
ไม่รู้จักกด บ่รู้จักเอาสโมก
ไอ้เหี้ยแล้วเฮาเล่นมุมมุมแคบอีกเลยประเด็น เฮ้ยมีมีรถมา
เฮ้ยไม่ใช่ โอ้โหเอ้ามึงมาทันเกิดวะ
เกิดแล้ว
อ๋อ
ข้างข้างซ้ายมี
มันชุบมันต้องไปกด
โอ้กูแตกโอ้โหใส่ขวาหน้าหลัง ข้างหน้าก็มีรถ ไปเลยเพื่อน
อย่าแทนกดติ๊ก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 
เฮ้ยเตะอย่าบ้างเตะ
ไปได้เพื่อน เฮ้ยเอาหัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวย โอ้ยแม่ คงมีมีมี
เฮ้ยผมบีบ
แตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาอย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตก เอามีรถอยู่ข้างหน้าอยู่
ไอ้เหี้ยก็กูกูเหลืออีกหนึ่งนาที
มันมันสามารถดึงได้ป่ะ
มันอยู่หลังรถมันหลังมันอยู่หลัง
มันสามารถดึงดึง
ดึง
ได้
ขึ้นได้ป่ะ
ได้ดึงได้
มั้งไปกดอ่ะ
กดกดยังไงกดยังไง
โมโหกดเอฟปอ
ไอ้เหี้ยจูนจูนจูนโอ้โห
เหี้ยยังคน
จูนไปดิจูนจูน ตื่นขึ้นมาเจ้าต้องตื่นขึ้นมาจูน
ไอ้เหี้ยยังคน
จูน
ไอ้เหี้ยคน
กูทำแน่กูทำแน่เออ
จูนจูนเอ้ยเหี้ย
อ้าว
ไม่กด
อ้าว
ไปไปเหี้ย
เฮ้ยตื้อ เฮ้ย
เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่เลือดไหลเลือดเลือดเต็มเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโห
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเต็มกี่โกง
นี่ โอ้โห
ไปแล้ว
ไอ้มันจูนสองคนได้ไหนมันจูนสองคนเลย
เอากูคือแลนเบี้ยว
โอ้ย ขอขอหลีก่อนขอหลีก่อนเมื่อกี้แค่ไหนยิงถึงหัวเมื่อกี้ว่าสั่นกระแตกเบิด พันก่อนไอ้เหี้ยมียาหน่อยพันไปก่อนยาหน่อย
ไปหน่อยกูไปด้วยไอ้เมีย
เฮ้ยเหี้ย
อยู่ใส่
ข้างหน้าข้างหน้า
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อยู่อยู่ในอยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
เหี้ยวงบีบ
อ้า ยิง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  ยิงก่อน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 
ยิงเหี้ยไอ้กูแตกไอ้เหี้ย
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มจะกล้าบักฝ่าแล้วตั้ม
โอ้ยเหี้ย ไอ้สัส
คุมอยู่เหี้ยกูจูนไอ้ตั้มมันโดนหมด
กูแย่เลย
จูน เสียเวลาจูนโดนเติบ ไอ้เหี้ยได้ โอ้โห